ค่ะวันนี้ก็จะมาสอนเรื่องส่วนประกอบหลักของคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนประกอบหลักๆที่สำคัญของคอมพิวเตอร์ก็จะมีเคส จอมอนิเตอร์ power cable คีย์บอร์ด เมาส์ speaker ดิสก์ไดรฟ์ แล้วก็ CD-ROM ค่ะ ส่วนประกอบหลักๆของคอมพิวเตอร์นั้นนะคะ ก็จะประกอบด้วย 1. ตัวเครื่อง หรือบางคนจะเรียกว่า CPU ภายในตัวเครื่องก็จะมีอุปกรณ์ที่สำคัญหลักๆ ก็จะมีเมนบอร์ด power supply CPU hard disk แล้วก็การ์ดแรมค่ะ เมนบอร์ดหรือ Motherboard คือแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์หลักของคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ทุกชนิดก็จะต่อเชื่อมกับอุปกรณ์ชิ้นนี้โดยตรงค่ะ CPU ก็จะคือสมองของคอมพิวเตอร์ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูล CPU เป็นส่วนประกอบหลักในการเลือกซื้อคอมพิวเตอร์สำหรับแบรนด์ CPU ที่มีอยู่ในปัจจุบันก็จะมี Intel AMD และ Cyrix ค่ะ การ์ดแสดงผลเป็นการ์ดขยายที่ทำหน้าที่แปลงคำสั่งที่ได้จาก CPU ในรูปแบบที่จอภาพที่เข้าใจค่ะ หม้อแปลงไฟฟ้าก็จะทำหน้าที่แปลงไฟฟ้าบ้านมาเป็นไฟฟ้าในเครื่องคอมพิวเตอร์ หน่วยความจำหรือ RAM Read Access Memory เป็นพื้นที่ที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูลชั่วคราวเมื่อปิดเครื่องคอม ข้อมูลที่มีการประมวลผลก็จะหายไปทันที ส่วนฮาร์ดดิสก์ก็คือพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลหลักของคอมพิวเตอร์ ฮาร์ดดิสก์ตัวแรกจะถูกนำมาเก็บเป็นไดรฟ์ C เสมอ Floppy Drive ก็คือช่องขับดิสก์ Diskette ทำหน้าที่ในการอ่านและบันทึกข้อมูลในแผ่นดิสก์ 2. จอภาพก็จะทำหน้าที่แสดงอักษร ข้อความและรูปภาพที่สร้างจากการแสดงผล ขนาดของจอภาพ วัดจากความยาวเส้นทแยงมุมของจอภาพค่ะ ขนาดมาตรฐานของจอภาพก็จะ 14-15 นิ้ว สำหรับหน่วยที่ใช้วัดเรียกว่า dot pitch ที่มีขนาดเล็กก็จะมีความคมชัดสูง สำหรับขนาด dot pitch มาตรฐานไม่ควรมากกว่า 0.28 มิลลิเมตรค่ะ ปัจจุบันจอภาพที่กำลังเป็นสนใจมากก็คือจอแบนหรือว่าจอ LCD ซึ่งกินพื้นที่ในการติดตั้งน้อยมาก แต่ราคาปัจจุบันยังคงแพงมากค่ะ นี่คือลักษณะของจอมอนิเตอร์นะคะ ก็คือจอภาพของคอมพิวเตอร์ค่ะ 3. คีย์บอร์ดและเมาส์ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสั่งงานและก็ป้อนข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ คีย์บอร์ดก็จะใช้พิมพ์งานเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ เมาส์ก็จะใช้เป็นตัวชี้งานในคอมพิวเตอร์หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าส่วนหลักๆของส่วนประกอบขององค์ประกอบคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะมีเมาส์ มีคีย์บอร์ด มีตัว CPU มีจอมอนิเตอร์ ตัวเมนบอร์ดแผงวงจร ก็จะมีหน้าที่แต่ละหน้าที่ที่ใช้แตกต่างกันนะคะ ค่ะ ก็จะขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ